นี่ครับถ้าจะ craft มาได้อีกหลายตัวที่เราจะต้องใช้เนี่ยอันนี้ craft เพื่อพัฒนาตัวละครพัฒนาตัวละครพัฒนาตัวละครอันนี้พัฒนายานนะครับ craft เพื่อพัฒนายาน นะฮะ อันนี้ก็พัฒนาตัวละครพัฒนาตัวละครเลเวลนะครับพัฒนาเลเวล เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นพัฒนายาน Elite Gear Material เนี่ยอันนี้ก็พัฒนายานเนี่ยก็ craft ได้ อุปกรณ์คือใช้ตัวนี้มา craft นะฮะก็ลองได้อยู่แต่แอดยังไม่ craft นะครับแอดจะไม่ craft เนี่ยฮะหน้าที่ของเราที่ผ่านช่วงต้นเกมไปแล้วก็จะเจอประมาณนี้นะครับเข้าไป craft หรือไป enhance นี่ก็ได้
暇なら少し座らせてくれない？
นี่ครับ เข้าไปที่ enhance mode นี่ก็ได้
この子の代わ りに私はこれを使う瞬間が
นี่ เนี่ยเข้าไป
とっても好きなの。
enhance นี่ก็เข้าไป นี่ครับ หมายความว่าไปพัฒนาอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยพวกบรรดาเกียร์ทั้งหลายเนี่ยฮะเนี่ยจากระดับ R เนี่ยจาก T5 เนี่ยให้มันอัพพลังสูงขึ้น นี่ฮะ ให้อัพพลังสูงขึ้นได้ นะครับก็เดี๋ยวแอดไปดูหลังไมค์นะครับแอดไปดูหลังไมค์ตอนนี้แล้วก็ นะฮะก็จะมีประมาณนี้ครับการพัฒนาตัวละครเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยแอดก็ต้องทำหลังไมค์บ่อยๆเพื่อให้เนื้อเรื่องของเกมมันเดินหน้านะครับเข้ามาคลิปปั๊บมันจะได้มีอะไรแตกต่างถ้าไม่งั้นมันก็จะมาซ้ำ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 จำเจเหมือนเดิม นะแต่ทีนี้แอดจะพาไปดูตรงนี้ครับ Regrid ครับ World Map อีกอันหนึ่ง World Map นี่ก็เข้าไปทำได้นะครับเข้าไป เนี่ยเข้าไปเก็บตรงเนี้ยเนี่ยแอดมาทำไว้เนี่ยฮะ
ミッションに報酬はつきもの。
นี่ครับแอดมาทำไว้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยฮะ อยู่ที่ว่าได้รางวัลอะไรเอ่ย นี่คือได้รางวัลตรงนี้นะครับได้รางวัลแล้วนี่ได้ตรงนี้มา16ชิ้นนี่แจ๋วมากนี่2อันเลยแจ๋วทั้งคู่วิธีการทำก็คือแตะเข้าไปที่ World Map เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกมาเราต้องการ item อะไร item ชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้เราต้องการอะไรฮะ อันนี้ชุดนี้อันนี้ได้20 20แต่และอันนี้ ได้ เพชรม่วงนะครับเพชรม่วงที่ใช้เป็น stamina ในการเข้าไปต่อสู้572เพชรม่วงเราลดไปแล้ว นะแอดจาก100,000เนี่ยเหลือ 75,000 แล้วเพราะว่าอุ่นลุยหลังไมค์ไปพอสมควร และอันนี้ก็จะเป็น item ที่ใช้ พัฒนาเลเวลตัวละครนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็จะคือนี่นะฮะ ก็ มีส่วนสำคัญทางนั้นเลยแต่ถ้าเราเอาตัวนี้ก็ดีเหมือนกันฮะเอาอันเนี้ยเอาอันขวาสุดเลยแล้วกันแต่มันจะใช้เวลานานหน่อยใช้เวลา8ชั่วโมง ใช้เวลา8ชั่วโมงแอดก็ไม่ซีเรียสแต่พรุ่งนี้ค่อยมาเก็บนะแล้วก็อันไหนอีกที่เสร็จแล้วมันจะอันนี้ยัง น่าจะยังไม่เสร็จ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะฮะเฮ้ย เสร็จไหมเนี่ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะเอาอะไรต่อ อันนี้แอดขอเป็น 4 ชั่วโมงแล้วกัน ขอ 4 ชั่วโมงนะครับขอ
今日も夜勤か。
4 ชั่วโมงเพราะแอดต้องการ item ตัวนี้เยอะๆเนี่ย item ตัวนี้ก็ส่วนหนึ่งฮะ ต้องการเยอะๆและอีกชิ้นหนึ่ง ที่แอดรอไว้คืออันไหนเอ่ย front bay แล้วนะครับ ADCG นี่อันนี้นะอันนี้ลงแล้วนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้ยังเหลืออีก1ชั่วโมงยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จ แอดตั้งไว้4ชั่วโมงยังเหลืออีก1ชั่วโมงครึ่ง นะฮะเดี๋ยวค่อยมารับนะครับ แล้วก็ตัว ตรงนี้นะครับนี่เป็นกองกำลังต่างดาวนะครับ เราสามารถเข้าไปลุยได้ เลเวล70 70ก็จริงแต่ว่าของเราเลเวล70เข้าไปเอาไม่อยู่ครับ ตีไม่อยู่ครับ แล้วก็ div ตรงนี้ก็เข้าได้ครับนี่ div ตรงนี้ก็เข้าได้เนี่ยก็เข้าไปเก็บ item ได้เหมือนกัน
精霊様が超大当たりな座標をささやいてくださいました。
นะฮะ item ที่จะได้จากการลง div ก็คือประมาณนี้นะครับ การต่อสู้ในล้วงเข้าไปในระดับลึกของฝ่ายต่างดาวนะครับ ก็จะได้ตัวนี้เยอะหน่อย item ตัวนี้เยอะหน่อย แล้วก็อันนี้แอดเข้ามาถึงที่นี่แล้วครับ ดัน7แล้วนะครับ อันนี้ผ่านแล้วนะครับ อันนี้แอดรอดัน7อยู่ แต่ว่าต้องพัฒนาเลเวลให้สูง ให้ได้ทุกคนได้ 80 แล้วแอดจะมาลุยฮะ ไม่งั้นตอนนี้เอาไม่อยู่ครับ ไปไม่ไหวครับ ดันไม่อยู่ อันนี้แอดก็พาไปดู World Map แล้วแอดจะพามาดูเรื่อง Recruitment นี่นะครับ นี่ Recruitment นี่นี่นี่ เพราะว่าแอด มีที่จะ Recruit อยู่นะ ที่จะสุ่มตัวละครอยู่Classify เนี่ย Classify เนี่ยนะครับ เราเลือกได้มันใช้สุ่มตัวละครมันมีพอเรามี 90 จะสุ่มได้ 4 นะครับ ลองดูนะครับ แอดจะเอาตัวไหนดีแอดจะเลือกตัวไหนดีโอ้ที่ตัวนี้ก็ดีนะเนี่ย เออแล้วมีสุ่มไอ้นี่ด้วยนะเอ้ยตัวนี้ก็ดีอ่ะ เดี๋ยวมันมีสุ่มโอเปอเรเตอร์ด้วยข้างล่างนี่ครับนี่ครับสุ่มโอเปอเรเตอร์ นี่ฮะแอดเล็งองเล็งนี่อยู่นะสุ่มโอเปอเรเตอร์เอาเลยนะครับ10ชิ้นนี่นะครับ นี่นะฮะได้โอเปอเรเตอร์คนนี้นะครับเมอร์ลินนะครับ จะใช้ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ10ชิ้นนะครับ นี่ตรงนี้10ชิ้น แอดเอาเลย10เลย เนี่ยครับ เอาแล้วครับ เรามาดูซิว่าเราจะสุ่มโอเปอเรเตอร์ได้ไหม เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าคลิปมันยาวไปแอดขอตัดครึ่งนะครับเนี่ยขอตัดครึ่งนะ ปั๊บ เอาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
現場実習の機会をくださり、
แอด skip เลยเพื่อ save เวลาได้ใครบ้าง10เนี่ย
ありがとうございます、社長。
โอ้โห ได้ซ้ำๆทั้งนั้นเลยครับเอ้ยเหมือนจะคนนี้มาใหม่ เออไม่ได้เมอร์ลินนะครับ ได้ไลม์นะครับ เออเหลืออีก2ชิ้นเอาเลย ให้หมดเลยนะครับ หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลย เอาละครับ ให้หมดเนื้อหมดตัวกันไปเลย ปั๊บ ได้ใครเอ่ย ฟึบได้ลายเหมือนกันนะครับแอด
システム。
skip เลย ไม่ได้เมอร์ลินนะครับ ซ้ำทั้งคู่ แล้วก็มี Classify Recruit เนี่ย Classify Recruit เนี่ยแอดจะเอาคนไหนดี เอาคนนี้ดีไหมเนี่ย คารินวองเนี่ย มี80เอาเลย Recruit เลยนะครับ ปื๊ด มาเลยมาเลย มาเลยลงมาเลยรีกิตโอเปเรเจอร์ก็ ไม่ได้เอามารีกิตเธอจะมาไหม ได้ดาวเดียวอีกนะครับได้ดาวเดียวอีฮิโรเซะนะครับ
新人カウンター広瀬亜希です。
ฮิโรเซะก็มีเยอะแล้ว ได้ตัวละครเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับ
まさか秋のような前途ある若者を現場に行かせるつもりじゃないですよね。
ได้ tower มาหนึ่งเอาละ ไม่ได้คารินวองเหมือนเดิมนะครับคารินวองยังไม่ได้ก็ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอไปรีกริดไม่ได้แล้วเนี่ย อีกชิ้นอีกส่วนหนึ่งก็คือเข้าไปดูที่ store นะครับ แอดอยากจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูใครที่มีที่ store จะมีอันนี้ครับนี่ item ชิ้นนี้เขาบอกว่า new CEO คูปองเนี่ยครับอันนี้น่าจะไปเปิดกาชาเลือก ได้ฟรีนะครับหนึ่งตัว นะฮะ เลือกได้ฟรีหนึ่งตัวไม่แน่ใจแอดจะลองดูนะครับเพื่อเป็นไกด์นี่ไง เลือกหนึ่งตัวจะเป็นตัวเดิมอ่ะ เป็นตัวเดิมที่ซ้ำๆหรือเปล่าเนี่ย นี่พวกนี้เรามีอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ยซิกมานี่ซิกมาเราไม่มี เอาแล้วเอาแล้วซิกมาไม่มี คาซิบินก็ไม่มีครับ รัตมิล่าเฮ้ยแอดเคยอยากจะไปสุ่มและรัตมิล่าแต่ไม่ได้ เฮ้ย หยางฮิริม โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งครับอันนี้ระหว่างซิกมากับรัตมิล่าแอดเอารัตมิล่าดีกว่า นะฮะแอดเลือกรัตมิล่านะครับนี่ครับ รัตมิล่าเพราะว่าตอนก่อนนี้แอดจะไป เปิดกาชาแล้วไม่ได้นะครับเอาเลยแอดเลือกตัวละครตัวนี้ปั๊บมาแล้วโอ้โหโดนเลย โดนเลยนี่ไง
この懐かしい香りは
รัตมิล่านะครับโดนเลย
現実のものなのか。
นี่ sniper มาแล้ว
ついに戻ってきたようだな。
นี่ครับมาแล้วมาแล้วโอเคเนี่ยใครมีคูปอง CEO นะครับเฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ เฮ้ยมีกี่ใบกันแน่เนี่ย เฮ้ยเหลืออีกใบได้สองใบเหรอ เฮ้ย เฮ้ยได้สองใบได้สองใบ มีเซียวหลินด้วย เซียวหลินเราก็ยังไม่ได้นะครับเซียวหลินเนี่ย แอสเอาใครดีเอ่ยแอสเทโรซาแอสเทโรซาเดอเชวาเลีย เฮ้ยเอาดีกาอื่นนี่เรามีแล้ว อย่างฮิริมตอนนี้เหลือนานาฮาร่าชิฟูยุ ใครเอ่ยอเล็กซ์รัตมิล่าเราเอาไปแล้วนะครับซิกมา เฮ้ยมีซิกมาซิกมากับ นานาฮาร่าก็ดีอ่ะ เดอเชวาเลียก็ดี แอสพอเอาเดอเชวาเลียคนนี้คือทำหน้าที่อะไรโอ้ยอันนี้เป็น striker เหรอ Ground Attack แล้วคนนี้ล่ะนานาฮาร่านี่ล่ะ นานาฮาร่าก็แบบเดียวกันเลย Ground Attack เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเอาไงดีอ่ะ ซิกมาเป็น tower เหรอ เฮ้ย เออซิกมาก็อยากได้อะขอเป็นนานาฮาร่าก็แล้วกันนะครับ เอาเชวเลียก่อนแล้วกัน อ่ะ ขอเป็นเชวเลียนะครับ ปั๊บ เอ้ย
君がここの指導者。
ไอ้ตัวนี้ได้2ใบนะครับได้2ใบ
我、
เอาละมีไหมไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วนะ
エステロサ島縛り、罪なき民を守る。
ตอนนี้หมดแล้วครับตอนนี้ก็จะเป็นคูปองเกี่ยวกับเรื่อง Anniversary นี่ T7 เป็นอาวุธนะครับ ชิปคอมคูปองอันนี้เป็นยานนะครับ10ชิปนี่เป็นยานนะครับเปิดแล้วใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมเพื่อนๆใครมีมาเปิดได้เลยนะ มาเปิดใช้ได้เลยครับเหลืออีก3ชิ้นเดี๋ยวแอดมาเปิดหลังไมค์แล้วกัน นะแอดมาเปิดหลังไมค์นะครับ โอเค ก็ เนี่ยส่วนที่แอดอยากพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาไกด์ก็ตรงนี้นะครับไกด์กันตรงนี้นะครับ ก็อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้แอดไปทำ ลุยหลังไมค์ให้เกมมันพัฒนามีให้มีอะไรที่เป็นเปลี่ยนแปลงก้าวหน้าขึ้นพอมีจุดที่ก้าวหน้าแล้วแอดจะมาทำคลิปแชร์กับเพื่อนๆใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่า น่าจะสนุกสนานกับ counterside กันนะครับ ก็คลิปนี้คงจะเป็น2ท่อนนะ จุด1กับจุด2นะครับต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ